ทำหน้าสวยชาตินี้จริงๆ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกับพิมอีกแล้วนะคะ วันนี้ทุกคนเห็นไหมว่าหน้าพิมแบบเอาจริงๆอยากจะบอกว่าตอนนี้คือชอบหน้าตัวเองมากนะคะ เพราะว่าเป๊ะมากจริงๆนะ ถ่ายรูปคือสวยมากนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวพิมจะพาทุกคนไป vlog นะคะ ว่าพิมไปทำอะไรนะคะทำไมหน้าพิมถึงดูเป๊ะขนาดนี้ พิมก็ไปทำโปรแกรม Ultraformer 3 นะคะที่ Dermaster ซึ่งโปรแกรมนี้นะคะ เขาจะช่วยในเรื่องของร่องรอยเนาะร่องรอยริ้วรอยสิริ้วรอยร่องลึกนะคะ หรือว่าสามารถที่จะยกกระชับได้ด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยพิมจะไปในเรื่องของริ้วรอยเนาะเพราะว่าพิมจะใช้เป็นหัวยิงพิเศษนะคะ เป็นหัวยิง Cherry Pink นะคะ คือหัวยิงเนี้ยเนี่ยเขาจะสามารถซอกซอนตามบริเวณที่เป็นบริเวณเล็กๆบนใบหน้าเราได้ อย่างเช่นรอบดวงตานะคะ หรือว่าหน้าผากหรือว่าร่องแก้มนะ ตัวนี้เขาก็จะไปช่วยทำให้ริ้วรอยต่างๆทำให้มันตื้นขึ้นได้ ให้มันดูกระชับได้ เพราะว่าพิมอาจจะมีปัญหาพิมเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหมแล้วพิมต้องแสดงสีหน้าเยอะ บางทีเนี่ยพอแสดงสีหน้าเยอะไปอ่ะนานวันเข้านานวันเข้ามันก็จะมีริ้วรอยเนาะเป็นริ้วรอยแบบเล็กๆนะคะ ซึ่งพิมยังไม่ได้มีอายุเยอะเนาะก็อาจจะเป็นริ้วรอยที่ไม่ได้เห็นชัดขนาดนั้นแต่มองใกล้ๆก็เห็นอยู่ดี แล้วอีกปัญหาหนึ่งที่ตามมาเลยนะคะ หลังจากที่เรามีริ้วรอยเล็กๆเนี่ยพอพิมพ์ต้องแต่งหน้าอย่างบริเวณรอบดวงตาพิมพ์แต่งหน้ามันจะทำให้พวกคอนซีลเลอร์หรือว่ารองพื้นนะคะ ตกร่องหรือบริเวณร่องแก้มแบบเพื่อนๆใครที่มีปัญหาแบบว่ายิ้มแล้วหน้า crack อะส่วนหนึ่งอะนอกจากเราบำรุงผิวไม่ดีแล้วอะส่วนหนึ่งอะก็คือหน้าของเรามีริ้วรอยเนาะนั่นแหละพิมพ์ก็จะไปสลายตรงนี้นะคะ แล้วก็ที่ Dermaster เนี่ยเขาก็จะใช้เทคนิคพิเศษเลยนะคะ ก็คือเทคนิค Surgeon Line นะจะเป็นการยิงตามลายกล้ามเนื้อเลยนะคะ ก็คือทำโดยคุณหมอที่เป็นผู้เชี่ยวชาญมากๆเลยนะ วันที่พิมพ์ไปคือคุณหมอเขาจะยิงบริเวณรอบดวงตาให้ริ้วรอยหายใช่ไหมแล้วคุณหมอเขาก็จะยกด้วยนะคะ แต่พิมพ์บอกคุณหมอเองว่าไม่ต้องให้ยกมาก เพราะว่าคุณหมอแนะนำมาว่าหน้าพิมพ์เป็นคนหน้าดุอยู่แล้ว ถ้าพิมพ์ยิงให้หางตามันยกขึ้นไปมากกว่านี้เวลาแต่งหน้าจะสวย แต่ว่าเวลาหน้าสดอาจจะดูหน้าดุเกินไป ก็คือสามารถที่จะทำให้หางตาเฉี่ยวแบบ Foxy Eye แบบไม่ต้องผ่าตัดเลยทุกคน ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าหน้าก่อนที่พิมพ์จะเป็นอย่างนี้นะคะ จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดู footage กันเลย
ตอนนี้นะคะพิมก็อยู่ที่ Dermaster แล้วนะคะ อันนี้พิมเลือกเป็น Dermaster สาขาชิดลมนะคะ เพราะว่าเดินทางสะดวกมากก็คือลง BTS นะคะ มีซอยแล้วก็เดินเข้ามานะคะ ไม่ได้ไกลมากนะ วันนี้พิมก็มาทำโปรแกรม Ultraformer 3 นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นโปรแกรมที่ทำให้หน้าเราเนี่ยตึงกระชับนะคะ ริ้วรอยใดๆเล็กๆเนี่ยก็คือจะหายไปอย่างพิมพ์อะ พิมกังวลมากเลยคือพิมมีริ้วรอยรอบดวงตาใช่ไหมแล้วด้วยความที่เราเป็นยทบเวลาเราแต่งหน้าเวลาเราแบบ insert อะไรเงี้ยมันจะเห็นได้ชัดเลยวิดีโอมันไม่ได้เหมือนรูปเนาะที่เราสามารถที่จะ retouch ได้นะคะเนี่ยพิมก็เลยรู้สึกว่าปัญหาของพิมมันก็ค่อนข้างมีนะพิมก็เลยเลือกมาทำที่ Dermaster นะคะเพราะว่าพิมดูแลผิวที่นี่อยู่แล้วก็คือพิมมา drip วิตามินผิวของเขาอยู่แล้วนะคะพิมก็เลยรู้สึกว่าพอมีโปรแกรมเนี้ยก็เลยตอบโจทย์นะนี่นะคะเห็นไหมทุกคน เนี่ยนี่ขนาดแต่งหน้าแล้วนะคือรอยคล้ำมันสามารถแบบปกปิดด้วยคอนซีลเลอร์ได้ใช่ปะแต่ว่าถ้ามันเป็นร่องๆแบบเนี้ยเห็นไหมทุกคน เนี่ย มันก็จะตกร่องทั้งตกร่องแล้วก็ เป็นแบบคราบๆแล้วก็ร่องแก้มนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะคะวันนี้ก็คือแบบมาแบบ wet look ตอนนี้นะคะก็จะทำการ clean หน้าแล้วก็แปะยาชานะคะแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะอันนี้คือสามารถเลือกได้ใช่ไหมคะว่าจะแปะหรือว่าไม่แปะนะคะแต่ว่าส่วนตัวคือนี่ก็ฉีดหน้าบ่อยไงแต่อันนี้พิมยังไม่เคยทำนะคะก็เลยลองดูก่อนละกันว่า แปะยาชาไปดีกว่านะคะนี่ ก็เดี๋ยวคลีนหน้าก่อนนะ แปะเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ก็จะแปะไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะนี่ ที่พิมชอบที่ Dermaster เลยอ่ะก็คือว่าเขาเป็นห้อง private นะคะก็คือแบบว่าเข้ามาเราก็อยู่แบบส่วนตัวเลยแล้วก็ไม่ใช่แบบเป็นแค่ห้องเปล่าๆนะทุกคนแล้วก็มีแบบมีตรงมีเตียงมีเครื่องอะไรคือที่นี่แบบมีห้องน้ำในตัวด้วยอันนี้ก็เดี๋ยวรอก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวให้คุณหมอมาจัดการหน้าพิมพ์นะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกัน ทุกคนเห็นไหมดูความหน้าฝั่งนี้แล้วก็หน้าฝั่งนี้สิ อันนี้คือเพิ่งทำเสร็จแบบทันทีเลยนะดูดิ สุดยอด เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือแบบคุณหมอให้คำแนะนำดีมากเพราะว่าคุณหมอบอกว่าผิวพิมพ์อะบางมาก ก็คือต้องบำรุง skin barrier ดีๆนะคะ เพราะว่าไม่งั้นอะอันนี้คือแบบอายุ 20 ต้นๆ แต่ถ้า 30 แล้วก็คือจะแย่เอานะคะ
หลังทำทันทีทุกคนสวยมากอุ้ยดูหน้าดิ อุ้ยอันนี้ชอบมาก คือพิมพ์หยุดดูกระจกไม่ได้เลยหลังจากทำเสร็จ อันนี้พี่เขาบอกว่าแค่ 20% นะ อันนี้คือหลังทำเสร็จ 20% ซึ่งมันจะเป๊ะกว่านี้นะคะ ก็คือผ่านไปประมาณ 1 สัปดาห์นะคะ แต่ว่านี่ 20% พิมยังชอบขนาดนี้เลยอะงั้นเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่าอีก 1 สัปดาห์น่าจะเป็นขนาดไหนนะ ทุกคนสวยมากเลยอะ แล้วนี่นะคะก็คือ footage ที่พิมพ์ได้ไปทำ Ultraformer 3 ที่ Dermaster เนาะซึ่งหลังทำไม่ต้องพูดอะไรเยอะตอนนี้พิมพ์รวบตึงขนาดนี้นะคะ ก็เห็นเลยว่าหน้าพิมพ์ค่อนข้างเป๊ะ คือทำแล้วอ่ะเพื่อนๆได้ยินในคลิปไหมที่พี่ๆเขาบอกว่าจริงๆอ่ะหลังทำอ่ะคือได้ 20%นะ แต่ว่า 20%ในวันนั้นนะพิมพ์ก็ชอบแล้วนะ นี่คือยังไม่ครบอาทิตย์ก็คือหน้าพิมพ์เป็นอย่างนี้เลย ทุกคนสวยมากอ้าวนี่ก็ชมตัวเองซะแล้ว อีกอย่างที่พิมพ์ประทับใจคือคุณหมอเขาบอกว่าผิวหน้าของพิมพ์ค่อนข้างไม่แข็งแรง พิมพ์น่าจะแบบช่วงนี้นอนน้อยนะคะ เครียดแล้วก็ไม่ได้บำรุงผิวหน้าดีมากขนาดนั้นนะคะ แบบบางทีคือมันก็ละเลย อันนี้ก็ยอมรับว่าเราผิดเองเนาะ คุณหมอเขาก็เลยใส่บำรุงให้ด้วย ซึ่งหลังทำหน้าใสมาก ตอนนั้นคือหน้าใสมากนะคะ แล้วตอนเนี้ย ทุกคนเนี่ย อันนี้คือพิมพ์ไปงานมาใช่ไหมแล้วพิมพ์ยังไม่ได้ซับหน้าเลยนะ พิมรู้สึกว่าหน้าพิมพ์ดีขึ้นนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าจะช่วยในเรื่องของกระชับรูขุมขนเล็กๆเล็กๆได้ด้วยเนาะ เพราะว่าหัวยิงเขาเล็กมากนะคะ ก็จะช่วยแบบว่าทำให้พอมันตึงเนี่ย มันก็เลยรู้สึกว่าอาจจะดูรูขุมขนกระชับขึ้นหรือเปล่า อันนี้ก็อาจจะเป็นผลพลอยได้นะคะ นั่นแหละผลพลอยได้นะคะ ก็คือหน้าตอนนี้พิมพ์เป๊ะมากและหน้าดีมาก แทบจะรู้สึกเหมือนไม่มีรูขุมขนเลย เลยรู้สึกว่าโอเค ดาราที่เขาแบบเจอตัวจริงแล้วเขาสวยสวยหน้าเขาดีดี คือเขาอะต้องเข้าคลินิกอย่างนี้นะ มันเป็นทางลัดจริงๆทุกคนทำหน้าสวยชาตินี้จริงๆทุกคนแนะนำมากๆไปทำเถอะอ่ะให้ดูใกล้ๆ ดีมากเลยอะ ดูดิ โอเค ก็วันนี้นะคะ ก็มาประมาณนี้ยังไงก็ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแหละ บ๊ายบายค่ะ